สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divinesoul99 สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปข้อความรักฝากถึงราศีเมษประจำวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2566 และถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันสำหรับคลิปเราจะแบ่งเป็น 3 part นะคะ part ที่ 1 จะเป็นคนมีแฟน part ที่ 2 ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน part ที่ 3 จะเป็นคนโสด เพื่อนๆสามารถไปแตะที่เวลา time stamp ที่นัทจะปักไว้ให้ข้างล่างนะคะ เพื่อข้ามไปฟังใน part ที่เพื่อนๆอยากฟังได้เลย หรือจะฟังกันยาวๆไปเลยก็ได้นะโอเคเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับคนมีแฟนจะเป็นอย่างไรนะคะครึ่งหลังเมษายน หลังจากเทศกาลสงกรานต์นะคะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรดูซิว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับชาวราศีเมษบ้าง เขาอยากติดต่อสื่อสารนะคะ เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เขาอยากให้เราเลือกเขา แล้วเขาแบบคืออยากเห็นแก่ตัวให้มากกว่านี้ด้วยนะคะ เขาอยากเห็นแก่ตัว แล้วก็โอเคนะ เหมือนแบบเขาอยากได้เรา เขาอยากหวงเรา คือเขาอยากให้ราศีเมษเลือกเขานะคะ เขาอยากเห็นแก่ตัวมากกว่านี้ <laughs> นะ แล้วก็มันสอดคล้องตามนั้นนะคะ ในสิ่งที่เขาอยากจะสื่อสาร อ่ะทีนี้มาดูซิว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับชาวราศีเมษอีกนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ <coughs> เรากำลังได้รับผลกรรมจากการกระทำที่เราเคยทำไว้ เราอยากให้เธอเป็นของเราแค่คนเดียวเนี่ย <laughs> be more selfish อาจจะเป็นแบบหวงอะนะคะ หวงอยากเก็บเราไว้คนเดียวนะคะ ต่อมา เธอมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเราอย่างไม่ต้องสงสัย ช่วงนี้เรายุ่งกับสิ่งรอบๆตัวและเหนื่อยมากจนไม่อยากที่จะทำอะไร มาดูต่อนะคะว่ามีอะไรบอกอีก เขาคนนั้นแฟนราศีเมษนะคะ มีอะไรจะบอกอีก ขอเวลาสักพัก ยิ้มหน่อยอย่าทำหน้างอเป็นปลาทู ต่อมานะคะ แต่งตัวน่ารักจัง ต่อมานะคะ ชอบให้แต่งตัวเซ็กซี่หน่อยๆ <laughs> อ่ะ ต่อมานะคะ ในความรักความสัมพันธ์มีอะไรเกี่ยวข้องกับคนมีแฟนบ้างนะคะ ราศีเมษครึ่งหลังเมษายน รักเสมอนะ โดนหลอกเป้า โอ้โห ต่อมานะคะ เครียดเก็บตัว อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ หรือมีคำพูดอะไรที่ มันลอยมานะ โดนหลอกเปล่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดหรือเรื่องราวเกี่ยวกับความรักก็ได้ แล้วก็เครียดเก็บตัวสำหรับราศีเมษบางคนอาจจะเครียดแล้วก็เก็บตัวอยู่ก็ได้นะ ต่อมานะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรราศีเมษคนมีแฟนนะคะครึ่งหลังนี้ Angel บอกหน่อย Romantic Feeling Romantic Feeling ช่วงจังหวะของ ความสวีทหวานแหววนะคะ Soulmate เนี่ยช่วงจังหวะของ นี่มีแนวโน้มเนี่ยไพ่ออกมาสวยทั้งหมดเลย3ใบ True Love นะคะ ความรักความสัมพันธ์มีแนวโน้มที่จะกลับมาสวีทหวานแหววหลังจาก ผ่านเหตุการณ์อะไรมานะคะ ช่วงสงกรานต์เข้าสู่ปีใหม่นะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีๆ ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีแต่ไพ่ดีๆทุกคน มันเหมือนพลังงานระหว่างเรากับเขาจะถูกจูนกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ราศีเมษคนมีแฟนจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังเมษายนนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไปคาดหวังนะคะ The Fool ช่วงจังหวะลันลาท่องเที่ยวเดินทาง หรือช่วงจังหวะปล่อยใจให้เป็นอิสระนะคะ The World เรากับเขารู้จักกันมานานแล้วนะคะ รู้อกรู้ใจ ต่อมา The Chariot การกลับมาของใครบางคนการพบเจอกันและกันนะคะ ก็มองว่าในความสัมพันธ์เนี่ย หลังจากที่เขาอาจจะไปใช้ชีวิตลันลาอะไรใดๆนะคะ เราทั้งคู่มีแนวโน้มที่จะได้กลับมาเจอกัน แล้วก็พูดคุยกันหรือบางเรื่องเนี่ย เราทั้งคู่เข้าใจกันลึกซึ้งนะคะ The Chariot วกเวียนกลับเข้ามาพบเจอกันพูดคุยหรืออาจจะมีการรับออกไปเที่ยวข้างนอกก็ได้ได้เดินทางด้วยกัน นะคะอ่ะทีนี้ในส่วนของ Lover Oracle นะคะ ราศีเมษความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรคนมีแฟนนะคะครึ่งหลังเมษายนนี้ ได้เป็นใบนี้ค่ะ มาดูกันนะ Secret Union เครื่องผูกพันอันศักดิ์สิทธิ์ความสัมพันธ์ศักดิ์สิทธิ์ให้เกียรติและรักษาความสัมพันธ์ของคุณเพราะมันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงนะคะสำหรับใครบางคนอาจจะเคย ผ่านพิธีแต่งงานร่วมกันมาแล้วนะคะ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่อให้เรายังไม่เคยผ่านพิธีอะไรใด ๆ มาก็ตาม แต่การที่เรา ทั้งคู่ตกลงที่จะเป็นแฟนกันหรือมีความรักที่สอดคล้องกันเคยรักกันอะไรมาก่อนนะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เขาบอกว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็เหมือนให้เราถนอมแล้วก็รักษาในเรื่อง ของความสัมพันธ์นี้ไว้ความรู้สึกนี้ไว้นะ ก็จะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะที่จะ มาสตาร์ทเริ่มต้นที่จะรักกันได้นะคะบางทีเราชอบคนนี้จะตายเขาก็ไม่ได้มาตกลงที่จะเป็นแฟนเราไม่ได้มาคบกับเรานะคะแต่คนคนนี้แฟนของเราคนนี้มันมีการตกลงที่จะเป็นแฟนกันดังนั้นความสัมพันธ์นี้ขอให้ พวกคุณถนอมไว้นะคะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ แม่หมอมองว่ามันจะมีแรงดึงดูดนะคะยิ่งใน Romance Angel เนี่ยบอกชัดเจนนะคะโอเคสำหรับคนมีแฟนประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรา move on ไปที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ move on มาที่ราศีเมษความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมาดูนะคะว่าข้อความรักฝากบอกชาวราศีเมษ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะครึ่งหลังเมษายน เข้าสู่ปีใหม่ไทยนะเขาเรียกว่าอะไรหลังจากผ่านเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ หลายๆเรื่องอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ที่ดีขึ้นก็ได้นะสำหรับใครบางคนเนาะ มาถ้าที่ผ่านมาแย่นะคะแต่ถ้าดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป You make my heart full เนี่ย การแบบเหมือนเขา คุณน่ะเป็นคนที่ทำให้หัวใจเขาพองโตนะคะหรือเขาเรียกว่าเหมือนเติมความสุขให้กับเขา มันคือไพ่10ถ้วยอะทุกคน นะเขาบอกว่าอะไรอีกนะคะ I am in so much pain เขาเจ็บมากเลยนะทุกคนตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาฝากมาบอกเขาอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์1ถ้วยนะทุกคน reach out ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ <laughs> แต่มันก็แสนไกล เอื้อมมือไปคว้าคุณเข้ามาโอบกอดหรือเปล่า นะคะ มีแนวโน้มของความที่อยากเริ่มต้น มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาอะรู้สึกกับเราเยอะนะคะรู้สึกถึงความเป็นคู่รัก แต่ว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะทำอะไรให้ ชาวราศีเมษเสียใจนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาอะเจ็บมากเลยนะเขาอยากเริ่มต้นใหม่อะ เอื้อมมือไปกอดดีไหม <laughs> เราไม่อยาก สูญเสียอิสรภาพที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะสิ่งที่เขาอยากบอก เราเงียบไปเพราะเราไม่อยากทะเลาะกับเธอด้วยเรื่องไร้สาระต่อมานะคะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้างเธอเองก็ควรจะเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นกันต่อมานะคะ บางครั้งเธอก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอสำหรับเธอ มีงอนด้วยนะทุกคน ทีนี้นะคะ เรามาดูข้อความว่าถ้าเขา ตอนนี้เขาคนนั้นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับชาวราศีเมษ ถ้าตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเขาจะบอกว่าอย่างไร เป็นห่วงนะตัวแสบ แล้วค่อยคุยกันอีกที ช่วงนี้เราท้อสุดๆ เอ๊ะ ทำไมไฟแวบๆนะทุกคน ทำไมติดต่อไม่ได้ คุณบล็อกไลน์บล็อกเฟซเขาหรือเปล่านะคะ หรือบางทีเขาบล็อกเหรอ เรื่องราวสลับกันได้นะทุกคน ทีนี้นะคะมาดูว่าช่วงนี้เรื่องราวข้อความอะไรที่เกี่ยวกับความรักของราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ พบเจอกันเร็วๆนี้ เหนื่อยท้อใจ โสดแบบมีความสุขก็มีนะ ต่อมานะคะ ความรักราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งหลังเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง This could be the one อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้เนาะทุกคนนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงจังหวะของการท่องเที่ยวเดินทาง ช่วงจังหวะของการ เหมือนมีความสุข มีความสุขร่วมกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็ keep an open mind ช่วงจังหวะของการเปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำความรู้จักกันและกันมากขึ้นนะคะ มาดูนะคะว่าความสัมพันธ์ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครึ่งหลังนี้ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรในเรื่องของความรักนะคะ 5ถ้วยค่ะ 3ดาบค่ะ The Hermit ค่ะ ไฟเดี๋ยวนะ 2ถ้วยค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เหมือนไฟตกๆ โอเค สำหรับครึ่งหลังเมษายน หลังจากผ่านวันสงกรานต์มาแล้วนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เอาเป็นว่าช่วงจังหวะนี้สถานการณ์มันไม่ค่อยดีนะ เราทั้งคู่อาจจะมีเรื่องทะเลาะอะไรกัน เรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ คำพูดที่ทิ่มแทงหรือการกระทำใดๆก็ตามนะคะ หรือบางทีมันเป็นสถานการณ์ของความรักที่ มันเป็นสามเศร้า เรื่องที่แบบบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่ฝังใจอะไร เรากับเขาอาจจะเคยมีประเด็นปัญหาดราม่าอะไรมาก่อนนะคะ แล้วก็มันเหมือนช่วงจังหวะของการเงียบๆแล้วก็ทบทวนสำนึกในเรื่องของความผิดเนี่ย I am so much pain เขาว่าเจ็บมากเลยนะ ในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือเรื่องราวที่เรามีปัญหากัน แต่มันมีสองถ้วยอยู่ตรงนี้นะ จะมีการติดต่อกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะ ในครึ่งหลังนี้จะเข้าใจกันมากขึ้น มันมีโมเมนต์ของความเป็นคู่รัก ความรักเรื่องหลาย ๆ เรื่องมันจะถูกปรับจูนเข้าหากันนะคะ twin flame soulmate อะไรก็ตามนะ แล้วใครมาบีบแตรแบบนี้นะ ทำงานไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะ ทีนี้มาดู Lover Oracle นะคะ ความรักความสัมพันธ์ ราศีเมษคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังนี้ขอหนึ่งใบค่ะ ได้เป็นใบนี้นะ Romance เนี่ย โรแมนติก สอนกรรมเทพได้แผงสอนแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ กลับมาอยู่ใกล้กันสวีทหวานแหววนะ คิดถึงโหยหา นะ ถ้าที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกัน หรือมันห่างๆหายๆนะคะ บางทีอาจจะแบบ คือไม่ได้ไปด้วยกัน แล้วก็นอย แล้วก็เหมือนทะเลาะกัน เหมือนมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะ ในครึ่งหลังนี้จะกลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็มาสวีทหวานแหววมากขึ้น โอเค ขอให้คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรัก เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดค่ะ move on มาที่ราศีเมษคนโสด ข้อความรักฝากถึงราศีเมษคนโสดมีอะไรบ้าง 16-30 เมษายน 2566 เรามาดูกันนะคะ I know you from somewhere มีคนมาถามว่า ฉันรู้จักคุณจากที่ไหนหรอ <laughs> หรือเปล่านะ ฉันรู้จักคุณจากที่ไหน เหมือนแบบเราเคยเจอกันมาก่อนไหมอะไรประมาณนี้นะ Reach out เอื้อมมือเข้าไปคว้าใครบางคนนะคะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ เอื้อมมือออกไปคว้า You are so very special ว้าว คุณนะพิเศษนะ คุณพิเศษมากๆเลยนะ ใช่ไหม คุณพิเศษมากๆเลย I just want you all the time เขาต้องการคุณทุกเวลาเลย ว้ายตายแล้ว ทำไมข้อความดีอะไรอย่างเงี้ย คนโสดราศีเมษนะคะ น่าจะไปเจอใครในช่วงสงกรานต์มาก่อนหรือเปล่านะคะ หรือหลังจากสงกรานต์มาเนี่ย เราอาจจะได้เจอใครบางคน ที่เขาเข้ามาทักทายมาคุยกับเรา แล้วก็บอกว่าเนี่ยเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เอื้อมมือเข้ามาหาเหรอนะคะ หรือมีการติดต่อสื่อสารคืออยู่ใกล้ชิดกันเนาะแล้วก็บอกว่าเราอ่ะเป็นคนพิเศษนะ พิเศษต้องใส่ไข่ดาวด้วยใช่ไหม <laughs> I just want you all the time นะคะ เขาต้องการคุณทุกเวลาเลย ว้ายตายแล้ว พลังงานจากใครบางคนที่ส่งมานะคะ ในข้อความถึงคนโสดเนี่ยมันเป็นอะไรที่โหยหามากๆนะ และโหยหิวด้วยหรือเปล่านะ โอเคอะทีนี้เรามาดูข้อความต่อนะ คนโสด หรือบางทีอาจจะเป็นคนโสดราศีเมษหรือเปล่าเนี่ยนะคะ ที่มีคำพูดเหล่านี้อยู่ในหัว นะอ่ะมาดูต่อนะคะ เราต้องมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ มีอะไรเกี่ยวข้องกับ ราศีเมษคนโสดช่วงนี้ค่ะ ครึ่งหลังเมษายน ทำงานหนัก กับจิตวิญญาณของคุณคุยให้จบซะ คุยกับตัวเองให้จบนะ ว่าต้องการอะไรยังไงสเปคแบบไหน หรือต้องการจะโสดต่อไปหรือยังไงนะคะ รักเสมอนะ โอ้ อาจจะมีใครที่เขารู้สึกดีๆกับคุณเสมอนะ อย่างนี้นะ หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะ ที่รู้สึกแบบนั้นกับใครนะคะ เขาจะกลับมานะ อย่ากังวลเลยไปนอนซะสำหรับราศีเมษคนโสดอาจจะ คิดถึงคนเก่าหรือเปล่า หรือว่าใครบางคนที่เราเคยแอบชอบก็ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นใครบางคนที่ เหมือน เคยคบหาดูใจกันมาก่อนเนี่ยนะคะ อ่ะต่อมานะคะ ความรักราศีเมษคนโสดครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไร Express your love การแสดงออก ซึ่งความรักนะคะ Love yourself first ใดๆก็ให้รักตัวเองก่อนนะคะ โอ้ romantic feeling นะคะ ช่วงจังหวะของการสวีทหวานแหวว ก็มองว่า คนโสดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะ มีใครเข้ามานะคะ แล้วมันจะเป็นช่วงจังหวะของ romantic feeling เนี่ย ช่วงจังหวะของความหอมหวานนะ โอเค อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าความรักราศีเมษคนโสดจะเป็นเช่นไร ตอนนี้แม่หมอเหงื่อเต็มไปหมดเลยนะ ราศีเมษคนโสดนะคะ ครึ่งหลังเมษายนนี้จะเป็นเช่นไร Queen of Swords เจ็บมาเยอะนะ 6 ดาบ อัศวินคทานะคะ เสียงแม่หมอก็จะเบาเบาๆนะทุกคนอุ้ยตายละมือสั่นเลย โอ้ นะ เนี่ยราศีเมษมีแนวโน้มนะคะที่คนเก่าวกกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมาเริ่มต้นใหม่อาจจะหมายถึงในเรื่องของคือเหมือนเรารอคอยใครอะนะคะถ้าเราแอบชอบใครก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคนนั้นนะคะหรือใครบางคนที่เราอาจจะเคย พูดคุยกันอย่างใกล้ชิดมาก่อน แล้วบางทีอาจจะไม่ได้เป็นแฟนเนาะในช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตเรานะคะหรือบางทีมันหมายถึงแฟนเก่าที่กลับเข้ามาได้ด้วยนะคะมันเป็นช่วงจังหวะของโรแมนติกเนี่ยเห็นไหม romantic feeling แล้วก็2ถ้วยนะคะมีแนวโน้มที่คนโสดราศีเมษจะ มีแฟน <laughs> หรือบางทีอาจจะได้พบใครใหม่ก็ได้นะที่มาจากทางไกลนะคะหรือว่าเราอาจจะได้ทำงานอะไรร่วมกันหรือเรียนอะไรร่วมกันนะก็ต้องบอกว่าคนโสดราศีเมษมีแนวโน้มที่จะได้ออกจากความโสดนะคะในครึ่งหลังเมษายนนี้โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ Lover Oracle นะคะความรักราศีเมษคนโสดจะเป็นอย่างไรครึ่งหลังนี้นะคะ อะไรเนี่ย อากาศก็ร้อนแล้วนะ <laughs> ภาพหน้าไพ่ยังร้อนกว่าอีกนะมาดูกัน ว้าว Sexual Union นี่ไง <laughs> ถึงบอกอากาศก็ร้อนแล้วนะภาพหน้าไพ่ยังร้อนกว่าอีกความสัมพันธ์ทางเพศสหภาพทางเพศให้เกียรติซึ่งกันและกันซึ่งคุณเป็น หนึ่งในจิตวิญญาณนิรันดร์เพราะที่นั่นคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง Sexual Union เนี่ย ไม่อยากอธิบายเยอะนะคะก็เอาเป็นว่าคนโสดมีแนวโน้มที่จะได้ออกจากความโสดแล้วก็ได้เจอใครนะคะ ที่ เป็นช่วงจังหวะโรแมนติกจริงๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะว่าครึ่งหลังเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรถ้าเรามีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะก็ดูยาวไปเลยเนาะ มาดูกันนะคะ มาดูนะคะสำหรับราศีเมษที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งหลังเมษายนนี้นะคะคนที่เราแอบชอบถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับเราตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร หนึ่งถ้วย อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ กับเรานะคะมีความจริงใจที่ให้คุณเป็นคนที่ใช่ <laughs> แต่แหละ Let me have you ขอให้เขาได้มีคุณได้ไหมนี่ <laughs> อะไรเดีย ราศีเมษจะมาฮอตในเดือนเกิดไม่ได้นะฮอตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย I know you from somewhere เขาจะเริ่มทำตัวแบบ เข้ามาหาราศีเมษแล้วก็อาจจะมาพูดว่า เราเคยรู้จักกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราเคย นะ <laughs> ประมาณนี้นะเราเคยรู้จักที่ไหนกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้หรือเปล่านะทุกคนแปลนะคิดว่านะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเราเคยรู้จักกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า นี่นะคะแสดงถึง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะแสดงถึงความอยากรู้จักทำความรู้จักเรานะ มาดูนะคะคนที่เราแอบชอบถ้าตอนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเขาจะบอกว่าอย่างไร เปิดโอกาสให้เราสองคนได้ห่างกันและคิดถึงกันบ้างเอ๊ะยังไงนะ บางครั้งที่เราหายไปเพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหม แคร์เป้า บอกเขาหน่อยสิ เปิดโอกาสให้เราได้เป็นฝ่ายเข้าหาเธอบ้าง ต่อมานะคะ โอ้ เราชอบเธอนะแต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริงๆ โอเคไม่เป็นไร เรารอได้ อ่ะมาดูต่อนะคะถ้าตอนนี้เขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับราศีเมษเขาจะบอกว่าอย่างไร Stuck with you เขาติดอยู่กับชาวราศีเมษอ่ะ ในหัวแบบคิดอะไรไม่ได้เลยคิดถึงแต่ชาวราศีเมษนะคะ แล้วก็บางอย่างก็คือ จะมุฟไปไหนก็มุฟไม่ได้นะคะยังติดค้างอยู่กับชาวราศีเมษตลอดเวลาเลย ขอบคุณที่ชอบเรานะ จะจีบก็จีบเลยเด้อ <laughs> กลับมาได้ไหม ต่อมานะคะ มาดูซิว่าข้อความความรักช่วงนี้มีอะไรบ้างนะคะครึ่งหลังสำหรับราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจ สวัสดีชาวส่องส่องเยอะไปไหมเบาๆหน่อยจะมีความสุขขึ้น ออกเดท <laughs> รักเสมอนะ อะไรเนี่ย อากาศก็ร้อนแล้วนะ แต่ว่าไพ่ราศีเมษนี่มันร้อนกว่า <laughs> มาดู Romance Angel นะ มา ความรักราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งหลังเมษายนนี้จะเป็นเช่นไร Past Life Relationship อาจจะเป็นความสัมพันธ์กับคนเก่าๆก็ได้นะคะหรือใครบางคนที่เรารู้สึกคุ้นเคยมากๆหรือผูกพันมากๆบางทีตามมาจากอดีตชาติเนาะ ช่วงจังหวะของการฮันนีมูนสวีทหวานแหววท่องเที่ยวนะคะ Calling in your soulmate เชื่อในเรื่องของ soulmate เนื้อคู่ว่ามีอยู่จริงนะคะอธิษฐานให้พบเจอกับเขาไวๆนะแรงดึงดูด จากสิ่งที่เราอธิษฐานนะคะมันจะไปกระตุ้น คนคนนั้นนะคะให้แสดงตัวหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นการจูนพลังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้เชื่อในพลังของ soulmate ก็มีแนวโน้มของ การที่ มีความรัก <laughs> มีช่วงจังหวะที่ดีๆกับคนคนนี้นะคะ คนที่เราแอบชอบเนี่ยนะคะเขาอาจจะเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าคุณเป็นคนที่ใช่หรือว่าคือรู้สึกอะไรมากขึ้นกับเรานะคะ I know you from somewhere เขาอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุ้นๆว่าเคยเจอเราจากที่ไหนมาก่อนหรือเปล่านะบางทีอาจจะยังไม่เคยพบเจอกันหรืออะไรก็ตามนะ แต่มันเป็นความคุ้นที่บางทีมันคุ้นตั้งแต่ก่อนที่จะมาเจอเราอยู่แล้วไง บางทีเขาอาจจะเคยเจอเราในความฝันนะคะแล้วพอมาเจอเราณตอนเนี้ยที่เราได้รู้จักกันนะเขาก็แบบคือแบบมันรู้สึกแบบลึกซึ้งอะรู้สึกแบบเหมือนเคยรู้จักมาก่อน อะไรประมาณนี้นะคะก่อนที่จะพบเจอเรา <laughs> ความรักราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งหลังเมษายนนี้จะเป็นเช่นไรขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ หยินหยางนะคะ ใบนี้ มาดูกัน balance ความสมดุลความรักไม่ได้หมายถึงการตกลงเพียงเพื่อประโยชน์ของมันเสมอไปความสัมพันธ์ที่ดีเป็นสิ่งที่ทั้งสนับสนุนและท้าทายนะคะ ในเรื่องของความรักพูดถึงเรื่องของการ support แล้วก็เรื่อง challenge การสนับสนุนและท้าทาย challenge เหมือน แก้ไขปัญหาในเรื่องของความรักเนาะมันไม่มีอะไรที่เป็นรูปแบบตายตัวนะคะมันไม่มีสูตรสำเร็จ เหมือนกันทุกคนนะคะในช่วงจังหวะนี้ จะมีเหมือนจังหวะของการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นะที่จะเกิดขึ้น การปรับตัวเข้าหากันเนี่ยบางทีเราทั้งสองคนก็เป็น ชิ้นส่วนเดียวกันนะคะที่แยกหายไปเนี่ยเหมือน twin flame เลยทุกคนมันเป็นหยินหยางนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะ มองว่า ระหว่างเรากับเขาเนี่ย อาจจะมีอะไรที่ส่งเสริมกันอยู่ในเรื่องของชีวิตไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามนะการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะแบบช่วยเหลือกันอยู่หรือสนับสนุนอะไรกันอยู่นะคะแล้วบางจังหวะมันอาจจะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ให้คิดเยอะเนาะ มันเป็นความท้าทายนะคะ มันเป็นเหมือนบททดสอบที่มีอยู่ตลอดเวลานะ ก็มองว่าสำหรับคนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ย น่าจะผ่านอะไรมาเยอะกับคนคนนี้แล้วก็สำหรับบางคนอาจจะเป็นคนที่เราเคย รักกันมาก่อนด้วยนะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะความรักราศีเมษคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจครึ่งเดือนหลังเมษายนนี้จะเป็นเช่นไร Page of Pentacles ค่ะเด็กเหรียญ The Empress สามคทา High Priestess ค่ะ สำหรับคนที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ ในความสัมพันธ์เอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆแล้วมันมีเสน่ห์ที่ดึงดูดกันอยู่นะ มันมีความห่วงใยมันมีความสนใจที่อยู่แต่ทีเนี้ยในความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่เราแสดงออกเราอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรเยอะนะคะเขาคนนั้นอาจจะยังคาดเดาเราอยู่แล้วที่มันเป็น The Empress มาแล้วก็ High Priestess บางคนอาจจะไปชอบใครที่เขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอันนี้ต้องระวังนะคะมันก็จะอยู่ในโหมดแอบชอบเนาะ สำหรับคนที่แอบชอบกันอยู่ในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดว่าเขาอ่ะไม่ได้มีใครจริงๆนะคะเราสืบแล้วว่าเขาโสดจริงๆนะคะช่วงจังหวะนี้โอเคความรักความสัมพันธ์เขารู้สึกกับเราดีนะเขารู้สึก แบบรู้สึกถึงความรักรู้สึกถึงคู่รักที่เกิดขึ้น นะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนยังรู้จักกันแบบห่างไกลอยู่แล้วก็ตัวเราเองอะ เหมือนแอบชอบเขานะคะอาจจะไม่ได้แสดงไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ตัวเราเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูด สำหรับเขานะคะ โอเคขอให้ราศีเมษมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ